นางสาวณัฐกฤตา พ่วงตรง สจ.ปูน สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ เขต 2 อำเภอสันกำแพง ได้รับการประสานจากเทศบาลตำบลห้วยทราย ว่าลำเหมืองด้านข้างเทศบาล มีผักตบชวาเป็นจำนวนมาก จึงอยากทำการขุดลอก เพื่อนำผักตบชวาไปทำเป็นปุ๋ยหมัก แจกจ่ายให้ประชาชนในตำบลนำไปใช้ประโยชน์ จึงได้ประสานขอความอนุเคราะห์ผ่านมายังสจ.ปูน เพื่อนำเครื่องจักรเข้าทำการขุดลอก นายพิชัย เลิศพงษ์อดิศร นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ จึงอนุมัติเครื่องจักร พร้อมทั้งเจ้าหน้าที่สนับสนุนการทำงาน เข้าขุดลอกผักตบชวาออกจากลำเหมืองดังกล่าว เพื่อให้เทศบาลตำบลห้วยทรายนำไปทำปุ๋ยหมักแจกจ่ายให้กับประชาชนในพื้นที่นำไปใช้ประโยชน์ต่อไป ตลอดการทำงานครั้งนี้ นางสาวณัฐกฤตา พ่วงตรง สจ.ปูน สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ เขต 2 อำเภอสันกำแพง ได้ลงพื้นที่ติดตามสนับสนุนการทำงานด้วย
ในนามของเทศบาลตำบลห้วยทรายนะครับ ขอขอบคุณท่านนายกพิชัย เลิศพงษ์อดิศร ท่านสจ.ปูนนะครับ กิตตา พ่วงตรง ที่อนุเคราะห์รถแมคโฮนะครับ เอามาขุดลอกลำเหมือง ขุดลอกผักตบ เพื่อเอามาทำปุ๋ยหมักนะครับ แจกชาวบ้านนะครับ ในนามของเทศบาลตำบลห้วยทราย ของสมาชิกเทศบาลตำบลห้วยทราย รวมถึงพี่น้องตำบลห้วยทราย ขอขอบคุณท่านนายก อบจ. มาอีกครั้งหนึ่งนะครับ ขอบคุณครับ
เมื่อได้รับการประสานงานมาจากทางเทศบาลตำบลห้วยทรายนะคะ เกี่ยวกับการต้องการใช้รถแมคโครในการขุดลอกผักตบชวา เพื่อนำมาทำเป็นปุ๋ยหมัก ในการแจกจ่ายให้กับพี่น้องเกษตรกรในเขตพื้นที่ของตำบลห้วยทรายนะคะ ตอนนี้ทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ นำโดยท่านพิชัย เลิศพงษ์อดิศร นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ ก็ได้ส่งเครื่องจักรมาดำเนินการให้ในครั้งนี้นะคะ ดิฉันนางสาวณัฐกฤตา พ่วงตรงนะคะ หรือสจ.ปูน ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณท่านนายกพิชัย เลิศพงษ์อดิศร นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ ที่ได้เล็งเห็นถึงความต้องการของพี่น้องประชาชน และได้ส่งเครื่องจักรมาดำเนินการให้ในครั้งนี้นะคะ ต้องขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะ